ประเทศไทยมีเด็กและเยาวชนที่อยู่ในวัยเรียน คือช่วงอายุ สามถึงสิบแปด ปี ประมาณ สิบห้าล้านสองแสนคน ในจำนวนนี้เป็นเด็กและเยาวชนวัยเรียนในระบบ สิบสามล้านสองแสนคน เป็นเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส ทั้งที่แฝงในระบบและนอกระบบประมาณ สี่ ล้านคน ในขณะที่ระดับจังหวัด ประชากรในจังหวัดโดยเฉลี่ยมีอยู่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น คน งบประมาณด้านการศึกษาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปี มีโรงเรียน ห้าร้อย แห่ง ครูประมาณ แปดพัน คน และเด็กเยาวชนประมาณ สองแสน คน ในจำนวนนี้มีเด็กด้อยโอกาสในระบบ สองหมื่นเจ็ดพัน คน เด็กด้อยโอกาสนอกระบบ สองหมื่นเจ็ดพัน คนเช่นกันนครราชสีมา จังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุด และมีประชากรมากเป็นอันดับสองของประเทศ ข้อมูลจากโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ สำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ได้สำรวจสถานการณ์ คุณภาพการศึกษาของไทยเป็นรายจังหวัด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่า จังหวัดนครราชสีมา มีดัชนีการศึกษาอยู่ในลำดับที่ สี่สิบสี่ ของประเทศ ส่วนคะแนน โอเน็ต แตะระดับใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยประเทศ ที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการศึกษาของจังหวัดนครราชสีมาหลายแห่ง ได้พยายามแก้ปัญหาโดยมุ่งเป้าไปที่การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของคุณภาพการศึกษาในเบื้องต้น โดยเฉพาะกลุ่มเด็กด้อยโอกาส ซึ่งที่ผ่านมามีการสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลเด็กทั้งในระบบและนอกระบบเพื่อเป็นฐานและแนวทางในการแก้ปัญหาเด็กหลุดจากระบบ จากนั้นมีการจัดทำระบบประกบตัวดูแลเด็กกลุ่มเสี่ยงในสถานศึกษาและเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่หรือระบบ ซี เอ็ม ยู โดยความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เพื่อนำเด็กกลับคืนสู่ห้องเรียนหรือการฝึกอาชีพสร้างเสริมประสบการณ์ด้านต่างๆให้เด็กเพื่อมีงานทำที่มั่นคงในอนาคต รวมถึงการใช้หลักสูตรคู่ขนานสายสามัญและสายอาชีพ แก่นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อเปิดโอกาสและสร้างทางเลือกแก่เด็ก เช่น ที่โรงเรียนเทศบาลสี่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เด็กนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นอกจากจะได้เรียนวิชาสายสามัญแล้ว ยังได้เรียนวิชาในสายอาชีพ ควบคู่กันไปด้วย เช่นวิชาดนตรี และวิชาช่างยนต์ โดยร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่าง และวิทยาลัยเทคนิคสุรนารี ในการจัดทำหลักสูตร และจัดการเรียนการสอน ซึ่งเมื่อจบมัธยมศึกษาปีที่ หก แล้ว นักเรียนจะได้ทั้งวุฒิการศึกษาในสายสามัญและสายอาชีพ เพื่อใช้เป็นใบเบิกทางในการเลือกศึกษาต่อ หรือเลือกที่จะหาช่องทางในการประกอบอาชีพต่อไป
ที่อบจทำอยู่ในปัจจุบันก็คือเราทำโรงเรียนประเภทที่ว่าจะเรียนแข่งกันใช่ไหมได้เนี่ย เราทำขึ้นมาโรงหนึ่งคือโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าเพราะฉะนั้นเด็กของเราที่เป็นเด็กอบจที่อยู่ในโรงเรียนต่างๆที่เขาเรียนดีเราก็ให้โอกาสเขามาเข้าโรงเรียนนี้แล้วก็มีทุนให้ส่วนของอบตหรือโรงเรียนของเทศบาลอบตกับเทศบาลต้องเข้ามาช่วยประเด็นนี้
อย่างไรก็ตามในภาพรวมของประเทศก็มีเสียงสะท้อนจากนายจ้างและผู้ประกอบการว่า บัณฑิตที่จบมายังไม่สามารถปฏิบัติงานได้จริง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาจึงได้ทำข้อตกลงกับมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลและวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างกลพาณิชยการนครราชสีมา ร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการ สิบเอ็ด บริษัทในพื้นที่ ในโครงการ Work Integrated Learning เพื่อรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนไปฝึกงานในช่วงปิดเทอมยาว รวมถึงจัดทำหลักสูตรสหกิจศึกษา โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมมือกับสถานประกอบการ เพื่อให้นักศึกษาเข้าไปฝึกงานและเรียนรู้โลกแห่งการทำงานที่แท้จริง นอกจากนี้ยังมีการจัดการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี สาขางานเครื่องประดับและอัญมณี โดยวิทยาลัยเทคนิคสุรนารี ร่วมกับบริษัทแพรนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชน สาขานครราชสีมา เปิดรับนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้าศึกษาในสาขางานเครื่องประดับและอัญมณี ซึ่งนอกจากนักเรียนจะได้เรียนรู้วิชาชีพแล้ว ทางบริษัทแพรนด้าจิวเวลรี่ก็ยังให้ค่าตอบแทนระหว่างเรียน รวมทั้งมีตำแหน่งงานรองรับเมื่อเรียนจบอีกด้วย จากโจทย์ปัญหาและทุนในพื้นที่นำมาสู่แนวคิดการปฏิรูปการศึกษาเพื่อสร้างความเท่าเทียม สร้างคุณภาพ และสร้างการมีงานทำ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในจังหวัด ได้เริ่มจัดเวทีพูดคุย และประสานงานกับภาคีต่างๆในพื้นที่ เพื่อหาแนวร่วมในการระดมความคิด และขับเคลื่อนโครงการต่างๆต่อไป
เราพยายามที่จะเชิญบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษารวมทั้งสถานประกอบการต่างๆนะครับมาพูดคุยกันในเชิงวิชาการ ซึ่งก็ได้การตอบรับอย่างดีใน step ต่อไปก็คือว่าเรามีการพัฒนาให้เกิดการมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะครับโดย มีกิจกรรมทำร่วมกันทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ
ปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้เริ่มประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดทำระบบสารสนเทศ หรือระบบส่งต่อข้อมูลในโรงเรียน ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมทั้งขยายแนวคิดการเรียนการสอนแบบทวิภาคี และหลักสูตรคู่ขนาน สายสามัญและสายอาชีพ แก่โรงเรียนอื่นๆ เพื่อเปิดโอกาสและสร้างทางเลือกทางการศึกษาและการประกอบอาชีพแก่เด็กในอนาคต โจทย์ท้าทายของจังหวัดนครราชสีมาคือ ทำอย่างไรให้การศึกษาพื้นฐานเป็นการศึกษาที่มีคุณภาพดีทั้งจังหวัด และสามารถลดความเหลื่อมล้ำจากความยากจน ที่สำคัญ การศึกษาต้องตอบโจทย์การมีงานทำแก่นักเรียน ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือทั้งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาโดยตรง และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องบูรณาการการทำงานซึ่งกันและกัน